ทุ่งนาข้าวค่ะ ตรงที่โล่งว่างนี้ก็คือจะมาทำการซ่อมแซมนะคะ ตัวคือนี่ต้นกล้าข้าวหอมมะลิค่ะ ต้นกล้าตรงที่หนาๆนะคะ เราก็จะนี่ขาดสำรุดสำนันมาพี่น้องนี่คือต้นกล้าที่จะต้องเอามา นำมาซ่อมแซมนะคะ ตรงที่หนาแน่นก็จะเหลืองๆนี่แหละก็จะเอามาปักดำในส่วนที่ โล่งว่างนะคะ โล่งๆว่างๆนี้นะคะ ต้นข้าว ของชาวนานะคะ เป็นช่วง นี้นะคะ ช่วงบำรุงใบแล้วนะคะ ก็จะมี ใบข้าวที่ ด่างอยู่นะคะ เป็นช่วงที่ ดูแลต้นข้าวอยู่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะ เดินไปดูนี่ค่ะ เดินมาดู เดินมาดูใบข้าวค่ะ ต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวหอมมะลินะคะ ตรงนี้น้ำแช่นานค่ะ น้ำแช่นาน ก็เพิ่งกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังไงเนาะ นี่ใบ ใบต้นเขาชาวนาเป็น เป็นเหลืองๆแน่แล้วเนาะ เป็น โรคใบไหม้จะเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะต้องใส่ ยากันเชื้อราแล้วนะคะ นี่เป็น อะไรที่จะต้องบำรุงนะคะ ก่อนอื่นเราชาวนาก็ต้อง มาทำการซ่อมแซมเนาะ ซ่อมแซมในการ ปักดำนาก่อนนะคะ ถึงจะ ทำการ ฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นเชื้อรา กันเชื้อรานะคะ ก็จะพาพี่น้องมา ดำนาค่ะ มาดำนาซ่อมแซมนะคะ ไปดำนาซ่อมแซมด้วยกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็ โล่งๆนี่ค่ะ เป็นเป็นน้ำแช่มากนะคะ น้ำแช่มากๆก็เลยทำให้ ทำให้ข้าวเกิดไม่ได้นะคะ ก็จะเกิดห่างๆค่ะ แต่เกิดห่างนี่แหละดีแล้ว เพราะว่าจะได้ผลผลิต ดีก็คือข้าวจะได้ไม่แย่งสารอาหารกันเนาะ ไม่ได้แย่งสารอาหารกัน ต้นข้าวก็จะ ก็จะใหญ่งาม ใหญ่โต ใหญ่สวย แต่กอดีนะคะ ก็จะได้ผลผลิตเม็ดใหญ่นี่เพิ่นก็จะแตกกอออกมาหลายๆนะนี่นะ ไม่ช่วงช่วงนี้กำลังจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ จะทำการ ต่อไปก็จะแตกกอ แตกกอใหญ่แล้วก็ต้นต้นจะหนาขึ้นหนาขึ้นนะคะ ใบจะหนาขึ้นนะคะ ตัวนี้ยังต้นรีบๆอยู่เนาะบนส่วนที่ซ่อมแซมก็กำลังจะ ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็จะทำการใส่ปุ๋ยบำรุงต่อไปนะคะ ใส่ปุ๋ยปุ๋ยบำรุง ในส่วนต้นที่เล็กๆอยู่นะคะ ต้นที่เล็กๆอยู่ก็จะบำรุงไปนะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่มาชมต้นข้าวหอมมะลิด้วยกันนะคะ ตัวนี้ตรงพื้นที่ตรงนี้น้ำแช่นาน ต้นข้าวก็ กำลังจะขึ้นมานั่นเองนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ